แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตเว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับเว็บไซต์ประกันสังคมได้มีการอัปเดต ปุ่มสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิง และผู้ประกอบการ และผู้ประกอบการอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐนะคะ นั่นก็คือท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยากิจการสถานบันเทิงได้แล้วนะคะ อัปเดตล่าสุดจากเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ ขั้นตอนแรกเข้าเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ นี่ก็คือ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หลังจากนั้นคลิกตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยากิจการสถานบันเทิงนะคะ ก็จะพามาที่หน้านี้ ตรวจสอบสถานะโครงการเยียวยาในกิจการสถานบันเทิงที่ได้รับผลกระทบนะคะ ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของท่าน จากนั้นกรอกเลขที่มองเห็น หก ตัวนะคะ ใส่รหัสให้ตรงกับรูปภาพ กดตรวจสอบสิทธิ์นะคะ นี่คืออัปเดตล่าสุดจากเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ ได้เพิ่มได้มีการอัปเดตโดยการเพิ่ม ปุ่มตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิง ซึ่งจะโอนรอบแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ซึ่งประกอบอาชีพอิสระคนทำงานกลางคืนนะคะ สามารถเช็คสถานะอัปเดตล่าสุดของตนเองได้แล้ววันนี้นะคะ เตรียมความพร้อมรอรับเงินโอนเข้าบัญชี อย่าลืมผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ประกันสังคมจะโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ